สำหรับคนไม่รู้จักผมนะผมนายช่างดอยนะผมเป็นวุฒิวิศวกร ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาผมช่วยน้องหลายคนให้รับราชการในตำแหน่งนายช่างและวิศวกรโยธานะครับ วันนี้เราจะมาในหัวข้อนะครับ กว่าจะเป็นวิศวกรมืออาชีพนะครับ เราต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ สำหรับคนที่จะเป็นวิศวกรนะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องจบในสายงานที่เราเรียกว่า วสบนะครับมันจะ มีวุฒินะครับ เราเรียกว่าวสบนะครับ อันที่หนึ่งไม่ว่าเราจะไปเอกชนหรือรัฐบาลเอางี้ดีกว่านะครับ ไม่ว่าเราจะอยู่เอกชนหรือรัฐบาลเนี่ยเราต้องเป็นมืออาชีพนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่า ทำยังไงที่เราจะเขาเรียกว่าเป็นวิศวกรมืออาชีพแล้วได้การยอมรับนะครับ ตัวผมเองเนี่ยก็ เมื่อก่อนก็คือจบเกรดไม่ดีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มาฟังเนี่ยจะได้มีแรงบันดาลใจนะครับ ว่าตอนที่ผมจบอ่ะก็คือเกรด 2.36 นะครับ ก็คือถือว่าจบเกรดน้อยมากนะครับ เวลาเกรดมันก็มีผลนะครับในช่วงแรกที่เราทำงานนะครับ แต่มันก็เป็นครั้งเดียวนะครับที่มันจะได้ใช้ เพราะฉะนั้นคนที่จบแล้วเกรดดีหน่อยก็โอเคนะครับ ก็จะมีโอกาสได้เลือกนะครับไปทำงานเขาเรียกว่าอยากที่เราทำอ่ะแต่สำหรับพวกเกรดไม่ดีเนี่ยนะครับเกรดน้อยเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่มีโอกาสเลือกนะครับ ก็เข้าไปทำก่อน นะครับ ช่วงที่เรา ไปทำแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีการน้อยเนื้อต่ำใจบ้างนะครับ ก็อย่าไปคิดมากนะครับ เราเหมือนสตีฟจ็อบส์ดีกว่านะครับ เวลาเราเข้าไปทำงานเนี่ยเราเหมือนสตีฟจ็อบส์ นะฮะก็คือว่า อย่างงานอย่างที่ผมทำเมื่อก่อนเนี่ยผมไปทำเป็นห้องแลบใช่ไหมฮะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยเขาไปทำงานดีๆกันใช่ป่ะเขาไปออกแบบแต่งตัวดีๆหล่อๆกันนะเราแม่งนั่งตำดินนะมือก็เลอะแบบเนี้ยแต่สิ่งที่เราได้ตอนนั้นนะครับ ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ห้องแลบวันนั้นนึกภาพออกไหมฮะถ้าเราไม่อยู่ห้องแลบวันนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะไม่ได้คุมงานนะครับ หรือมาสอนน้องๆเนี่ย มันก็จะไม่มีนึกภาพออกไหมฮะ นะครับ ทุกวันนี้ที่ผมสอนแล้วน้องสามารถสอบได้นะครับ สอบได้ เพราะว่าผมมีพื้นฐาน ด้านห้องแลบนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปทำอะไรนะครับ เราอย่าไปคิดมากนะครับ เราทำตัวฟรีๆไปก่อนนะครับ ก็คือว่าไปเรียนรู้ก่อนนะฮะไปเรียนรู้ก่อนนะเพราะฉะนั้นถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ นะครับ ถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะกลับไปทำตัวใหม่นึกภาพออกไหมฮะ นะครับ ผมจะ เรียนรู้ทุกอย่างนะครับ คือแรกๆเนี่ยไม่ต้องไปคิดมากนะครับ เวลาเราเข้าไปเนี่ย ถ้าเราอยากเป็นมืออาชีพเนี่ย มันจะมี3 step นะที่เราเขาเรียกว่า3สภาวะแล้วกันนะฮะสำหรับเด็กจบใหม่เนี่ย นะครับเราเรียกว่าเป็น beginner หรือน้องใหม่นึกภาพออกไหมเป็น beginner หรือน้องใหม่เวลาเข้าไปทำงานเนี่ยก็จะเป็นน้องใหม่ มันจะอยู่ใน stage ที่เราไม่รู้นะครับว่าเราต้องรู้อะไรนึกภาพออกไหมฮะเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราต้องรู้อะไรนะครับ มันจะมึนไปหมดเพราะอะไรป่ะเพราะตอนที่เราจบปริญญาตรีเนี่ยคือเราเรียนทุกอย่างเลย น้องน้องเข้าใจไหมฮะใครเข้าใจบ้างนะฮะเราเรียนทุกเรื่องเลยนะครับตั้งแต่ปีหนึ่งมานะฮะเรียนคณิตศาสตร์ฟิสิกส์ นะครับบางทีเรียนเคมีด้วยนะปี 2 ก็เริ่มเป็นพื้นฐานวิศวะนะครับเรียน survey นะครับปี 3ก็เริ่มเข้าวิชาหลักนะครับเรียน RC Design เรียน Timber เรียน Foundation คือเรียนไปหมดเลย แล้วปี 4 ก็มาแยกนะครับมาแยกเรียนเฉพาะทาง คือใน 4 ปีเนี่ยเราโดนอัดมานะครับเราโดนอัดมา เพราะฉะนั้น ทุกแขนงเนี่ยเวลาเราเข้าไปทำงานเนี่ย นะครับเราก็จะอยู่ใน stage ของเขาเรียกว่าไร้ตัวตนนะครับ ก็คือเราไม่รู้เลยว่าเราต้องรู้อะไรเลยเพราะอะไรว่าตอนที่เราเรียนมากับการทำงานจริงๆเนี่ยมันไม่ match นึกภาพออกไหมฮะเพราะฉะนั้น แรกๆเนี่ยเราก็จะโดนพี่ๆเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะแบบเปิ่นๆนะฮะทำอะไรก็ผิดๆถูกๆถ้าผมย้อนเวลากลับไปได้นะผมจะทำให้มันเยอะกว่านี้นึกภาพออกไหมฮะผมจะทำให้มันเยอะกว่านี้นะเพราะฉะนั้นในช่วงที่เราไม่รู้นะครับเราไม่รู้ว่าเราต้องรู้อะไรเนี่ยเราทำไปเลยนะครับ ขอให้ทำอะไรเราทำไปเลยนะครับเราทำไปสักปีหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราไปอยู่ งาน ถ้าเราไปอยู่ก่อสร้างนะครับ แรก ๆเลยเนี่ยคือในหัวมันจะมีเต็มไปหมดเลยนะครับตอนที่เราเรียนเนี่ยมีทั้ง RC Design มีทั้ง เหล็กพอเราไปอยู่ทำงานสมมติว่าเราไปโครงการก่อสร้างตุ้มนะครับ คือเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องรู้อะไรนะครับ จนกว่าเขาจะโยนงานให้เรานะครับเขาจะโยนงานมาให้เรา นะครับ มันจะเข้าสู่ใน stage ที่2แล้วครับนะฮะ ก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเราเก่ง เราจะเริ่มรู้ว่า เราจะต้องรู้อะไรนึกภาพไหมเราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องรู้อะไร หมายความว่าตอนที่เราอยู่ก่อสร้างอ่ะตอนเราเข้าไปแรก ๆ เราไม่รู้ไง แต่เราทำงานไปสัก 2 เดือนหรือ 3 เดือนเนี่ยพี่เริ่มให้งานมานะครับอย่างงานถอดแบบประมาณราคาแบบนี้นะครับ เราเริ่มรู้นะครับว่าเราจะต้องรู้อะไรนะครับ อย่างเช่นงานถ้าเกิดงานประมาณราคาเนี่ยหนึ่งนะครับ เราต้องรู้เรื่องของราคากลาง นะฮะเราต้องรู้เรื่องของราคากลางเราต้องรู้เรื่องของการอ่านแบบนะครับ เราต้องรู้เรื่องของการเขียนแบบ นะครับ เราต้องรู้เรื่องของการถอดปริมาณงานด้วยอาจจะเป็น AutoCAD นะครับ เราจะต้องรู้แต่เข้าใจไหม stage ที่2นะครับเรารู้ว่าเรารู้อะไร แต่เรายังไม่เก่งนึกภาพออกไหมแต่เรายังไม่เก่ง นะเพราะฉะนั้นมันจะเข้าสู่ใน stage ที่3นะครับ stage ที่3หมายความว่า stage นี้พอเรารู้แล้วนะเราจะต้องรู้อะไร stage ที่3ก็คือว่า เราจะต้องเก่งอะไรนึกภาพออกไหมเราจะต้องเก่งอะไรหมายความว่า จากการที่เราไม่รู้เลยนะครับ มั่วไปหมดเลยนะครับ แต่เรารู้ว่าเอ้ยเราจะต้องเก่ง 3 อย่างก่อนนะครับสมมติว่าเราจะต้องเก่ง 5 อย่างก่อนอย่างถอดแบบใช่ไหมฮะก็คือ1เขียนแบบสมมติเขียนแบบ AutoCAD นะครับมันต้องใช้นะเพราะว่า มันจะต้องใช้อย่างงานที่ต้องหาหน้าตัดเนี่ยเราต้องใช้ AutoCAD นะครับในการหาพื้นที่แบบนี้อย่างงานขุดลอกคลองเนี่ยนะครับถ้าเรามาใช้ planimeter เนี่ยโอ้มันใช้เวลามากเลยอ่ะก็คือว่าเอ้ยเราต้องอาจจะต้องเรารู้ว่าเราต้องเก่งอะไรอาจจะต้องหนึ่งไปเก่ง AutoCAD นะครับสอง นะฮะฝึกการถอดแบบเหล็กแบบนี้นะครับ เราก็ต้องไปอ่านคู่มือนะครับ ไปอ่านคู่มืออย่างมาตรฐานกรมชลแบบเนี้ยนะครับถ้าเป็นเหล็กตัว U เหล็กตัว L เงี้ยนะครับระยะโค้งแบบไหนอะไรเงี้ย ราคากลางนะครับราคากลางต้องรู้ไหม ก็ต้องเริ่มศึกษานะครับว่า อย่างหลักเกณฑ์ของกรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับอาจจะต้องไปเรียน take course เพิ่มไหมนะครับอาจจะไปอบรมหรือว่าไปสัมมนาเพิ่มไหมแบบนี้ก็คือว่าใน stage เนี้ยเราต้องรู้ว่าเราต้องเก่งอะไรนะครับ stage นี้เรารู้ว่าเราต้องเก่งอะไร ทีนี้นะครับ เราจะเริ่มเขาเรียกว่าไปเรียนนะครับไปเรียนหรือไม่ก็ให้รุ่นพี่สอนนะครับให้รุ่นพี่สอน พอเราเก่งนึกภาพไหมพอเราเก่งเราก็จะเริ่มไต่ step นึกภาพไหมจากเด็กเด็กที่เข้ามาใหม่แบบไม่รู้เรื่องเลย เราก็จะเริ่มเฉพาะเจาะจงแล้วว่าเฮ้ยปีนี้เราเก่งสมมติว่าปีนี้เราเก่ง AutoCAD กับหลักเกณฑ์ราคากลาง ปีหน้าเราอาจจะถอดแบบที่มันอาจจะต้องไปเรียน Excel นะครับ Excel หรือว่าทำสูตรให้มันง่ายขึ้นนะฮะ ปีถัดไปเราจะต้องเขียน 3 มิติคือเข้าใจไหมในแต่ละปีเนี่ยเราก็สะสมให้มันตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะโอเคไหมฮะเอาเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราค่อยๆเขาเรียกว่าอัปเกรดตัวเองขึ้นนะครับอัปเกรดตัวเองขึ้นทีละ step ทีละ step นะแล้วคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าเรา เก่ง 1 อย่างนะครับ ปีหนึ่งเก่งเก่งทีละ 2 อย่างหรือ 3 อย่าง นะครับ2ปีเราก็เก่ง 6 อย่างนึกภาพออกไหมฮะ3ปีเราก็เก่ง 9 อย่างนะครับ เราก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะฮะความรู้นะครับความรู้มีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนึกภาพออกไหมความรู้จะมี 3 ระดับด้วยกัน ระดับที่ 1 เราเรียกว่าระดับความรู้ก็คือไอ้ที่เราเรียนจากมหาลัยมานะครับ ที่เราเรียนจากมหาลัยมาเนี่ย มันเป็นความรู้ในระดับที่เราเรียกว่า เป็นความรู้ในระดับที่ ยังทำอะไรไม่ได้นะครับมันเหมือนงงไปหมดอ่ะมันเหมือนงงไปหมดอ่ะมันจะต้องเกิดความรู้ระดับที่2นะครับก็คือในเรื่องของการลงมือทำนะครับ เหมือนที่เราเริ่มว่า เรารู้ว่าเราจะต้องเก่งอะไรเนี่ยเราเริ่มไปศึกษานะครับ ลงมือทำแล้วการลงมือทำที่ดีที่สุดนะครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ใช่ไปเรียนมาก่อนนะครับ แล้วมาลงมือทำผมเมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้นะเราติดนิสัย นะครับ เราติดนิสัยว่าเฮ้ยเราต้องเหมือนเราจะออกแบบอะไรเนี่ยอย่างผมสมมติว่าเราจะออกแบบระบบประปาเลยนะเฮ้ยผมเลยคิดก็เอ้ยเราอาจจะต้องไปเรียนก่อนไหมไปเรียนคอร์สก่อนไหมแล้วค่อยกลับมาออกแบบนึกภาพออกไหมแต่ชีวิตความเป็นจริงนะมันไม่ใช่นึกภาพออกไหมชีวิตความเป็นจริงไม่ใช่ นะครับ ชีวิตความเป็นจริงนั่นก็คือเราไปเรียนกับคนที่เขาทำเลยดีกว่านะครับเราไปเรียนกับคนที่เขาทำเลยดีกว่า มีอยู่เคสหนึ่งนะครับที่ผมทำงานด้วยนะผมไม่มีความรู้เรื่องประปา นะผมไม่มีความรู้เรื่องประปามาก่อน ผมก็เลยอาศัยนะครับว่า ไอ้ที่เขาทำกันจริงๆอ่ะนะครับเขาทำแบบไหนนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะออกแบบระบบประปาเนี่ยเราไปดูมาหมดแล้วนะครับที่เราใช้แบบมาตรฐานนะครับของกรมต่างๆเนี่ยปรากฏว่าสร้างแล้วมันเป็นอนุสาวรีย์เว้ยเข้าใจว่าสร้างแล้วเป็นอนุสาวรีย์นะครับผมเลยบอกเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราสร้างเนี่ยก็คือเราเอาเงินภาษีมาใช่ป่ะเราไปสร้างปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้ใช้ไงนึกภาพออกไหมมันไม่ได้เกิดความใช้ นะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับเอาใหม่นะฮะ เราจะไม่ทำแบบเดิมนะครับเราจะไม่ทำเดิมก็คือถ้าเกิดว่าเรามักง่ายใช่ไหมเราก็จะใช้แบบมาตรฐานแล้วก็ทำให้มันเสร็จไปแต่สิ่งที่มันได้เนี่ยมันไม่โอเคแล้วมันไม่สุขมันไม่เป็นความภาคภูมิใจนะครับเราก็เลยตัดสินใจเอาใหม่นะครับก็เลยเอาใหม่ก็คือว่าไปดูเลยว่าไอ้ท้องตลาดไปเอางี้ดีกว่าไปดูงานที่ เขาทำได้จริงๆอ่ะนะครับผมก็ ตอนนั้นก็คือให้เจ้าของงานเนี่ยพาไปที่พระตำหนักนะครับพระตำหนักทักษิณเนี่ย และไองานประปาเนี่ยเฮ้ยปรากฏแบบนี้มัน work แล้วเรามันไม่มีอยู่แบบมาตรฐานนะครับผมก็เลยถามว่าเฮ้ยไอเนี้ยใครทำนะเขาบอกว่ามีร้านร้านหนึ่งทำนะครับผมก็เลย ไปหาเขาเลยนะครับแกชื่อพี่ทีพนะพี่ประทีปนะครับแต่เชื่อไหมฮะว่าไอคนที่เก่งจริงๆอ่ะไอคนที่อยู่หน้างานที่เป็นช่างจริงๆอ่ะเฮ้ยปรากฏว่าเขาถ่ายทอดไม่เขาเล่าให้เราฟังแบบถ่ายทอดแบบไม่เป็นวิชาการอ่ะนึกภาพออกไหมนะครับแต่ว่าเขาทำได้นะครับเขาทำได้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็เห็นว่าเขาทำได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น กฎที่ดีที่สุดนะครับก็คือว่าเราไปเรียนรู้กับคนที่มีประสบการณ์จริงๆเลยอันนี้ได้ผลมากนะครับผมทำมาแล้วนะก็คือผมก็ นัดแกวันหนึ่งนะครับผมก็ไปถามเลยนะครับว่าพี่นะครับไอ้ระบบออกแบบประปาเนี่ยนะครับเขาทำไงนะครับผมก็ไปนั่งคุยกับแกนะครับในระหว่างที่เรานั่งนะครับเราก็ จดไปด้วยนะครับจดไปด้วยนะครับ พอจดไปด้วยนี่แกก็เล่าสลับไปสลับมานะครับแต่ว่าเรารู้แล้วรู้แนวแล้วว่าเฮ้ยถ้าระบบประปามันต้องทำแบบนี้นะครับแล้ววันรุ่งขึ้นเนี่ยผมก็ไปที่ห้องสมุดมอนะครับห้องสมุดมอเอาความรู้จากที่ได้แกก่อนเนี่ยแล้วไปนั่งอ่านหนังสือนะครับนั่งอ่านหนังสือของระบบประปาอ๋อปรากฏว่าแบบนี้นะฮะ เราก็เอาความรู้ที่แกมีทั้งหมดเนี่ยมาสรุปเลยนะครับว่าไอ้ระบบประปาจริงๆแล้วมันมีแค่3อย่างด้วยกัน นะครับ3อย่างด้วยกันก็คือ1มีระบบตกตะกอนนะครับมีระบบตะกอน2มีระบบกรองหยาบนะครับ3มีกรองละเอียดนะฮะก็เอาสิ่งที่เขาทำเนี่ย มาอ่านกับวิชาการจริงๆนึกภาพออกไหมมันพอเรารู้แบบนี้ใช่ไหมฮะเราก็สามารถไปดีไซน์ได้หมดเลยนะครับ พอเรารู้ step ก็คืออันที่หนึ่งนะก็คือเราไม่รู้ว่าเรารู้อะไรนะครับเราก็มั่วๆไปก่อน พอเรารู้ว่าเราต้องรู้อะไรนะครับเราก็จะเริ่มจับทางได้ละ step ที่สามก็คือเราต้องเก่งอะไรนะเพราะฉะนั้นเราก็มาโฟกัสไอ้ที่เราเก่ง3อย่างนี้นะครับเฮ้ยระบบ ไอเนี้ยพอเรารู้ว่าเราต้องเก่งอะไรใช่ไหมเราก็มาแค่มาโฟกัส3อย่างนะครับ อันที่1ก็คือระบบตกตะกอนเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องเก่งอะไรใช่ไหมเราก็หาอีกว่าระบบตกตะกอนน่ะ ในระบบประปาแบบขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยเขาทำยังไง ระบบกรองหยาบนะครับ ขนาดเล็กขนาดกลางเขาทำยังไง แล้วก็ระบบกรองละเอียดเขาทำยังไงนะครับแล้วผมก็ใช้หลักการนี้นะครับมาทำระบบประปานะครับ ตั้งแต่ระบบประปาโรงเรียนไปจนถึงระบบประปาตำบลนะครับ ก็เคยใช้หลักการนี้นะเพราะฉะนั้น เวลาเราเป็นวิศวกรใหม่ๆนะครับวิศวกรใหม่ๆเนี่ยนะครับสิ่งก็คือไม่ต้องไปคิดมากนะครับ มันก็จะอยู่ใน3 stage นี้แหละ เราไปเจออะไรก็ตามนะครับ ตอนแรกเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องรู้อะไร ใช่ป่ะพอเราศึกษาเราถามคนนู้นเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องรู้อะไร แล้วก็ไป step ที่3ก็คือว่า เราจะต้องเก่งอะไรนะมันก็มี3 step นี้นะแล้วเราก็ใช้3 step นี้นะครับในการทำงานทุกตัว นึกภาพออกไหมฮะนะครับในการทำงานทุกตัว แล้วเราก็ใช้แบบว่าเพราะทำงานแต่ละชิ้นเนี่ยนะครับเราก็เหมือนเป็นน้ำครึ่งแก้วนะครับนะฮะก็คือเคล็ดลับนะครับ ของความสำเร็จของเรานะครับก็คือว่า เราก็ต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วนะครับ แบบเขาเรียกว่าสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะครับ ถามคนนู้นถามคนนี้นะครับแล้วจริงๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าการศึกษาที่บ้านเราเนี่ยสอนมาผิดนะสอนมาผิด ในมหาลัยเนี่ยนะครับในมหาลัยเนี่ย ถูกว่าทุกคน ต่างคนต่างเรียน ถูกว่าต่างคนต่างเรียนต่างคนต่างทำเกรดนะครับถึงขั้นไม่คุยกันนี่คือการเรียนในมหาลัย แต่ในชีวิตการทำงานจริงๆนะครับนะครับในชีวิตทำงานจริงเนี่ยเราไม่ได้ทำแบบนั้นถูกว่า ในชีวิตการทำงานจริงเนี่ยเราทำงานเป็นทีมนึกภาพออกไหมฮะ เราทำงานเป็นทีม เพราะฉะนั้นการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดนะครับนะฮะเราอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมก็ได้นึกภาพออกไหมฮะ เราอาจจะมีหัวหน้าทีม นะครับหรือเราอาจจะขอความช่วยเหลือจากทีมอื่น นะครับเพราะฉะนั้น mindset นะครับเราเปลี่ยนความคิดนะครับว่าพอเรามาทำจริงอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า show off นะฮะเราต้องทำเราเขาเรียกว่าเราต้องทำงาน ร่วมกับคนอื่นให้ได้นะครับ แล้วก็ แล้วในแต่ละปีนะครับทีนี้พอเราเริ่มเขาเรียกว่าในแต่ละปีนะครับเราก็จะเริ่มเก่งขึ้นเก่งขึ้นในด้านหนึ่งนะครับแล้วสำหรับการที่เราจะเป็นวิศวกรมืออาชีพเนี่ยสิ่งหนึ่งนะครับที่มันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือว่าพอเราได้ใบประกอบวิชาชีพนะครับในระดับภาคีมาแล้วนะครับ เราจะต้องทำงาน ในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็นวิศวกรรมควบคุมนะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างทางนะครับที่เราเดินไปนะครับ เราก็ต้องเก็บผลงานไปด้วยนะครับทำไมสภาวิศวกรนะครับถึงแบ่งวิศวกรออกเป็น3ระดับนะครับทุกคนทราบหรือเปล่านะครับทำไมต้องแบ่งเป็นภาคี นะครับทำไมต้องแบ่งเป็นสามัญทำไมต้องแบ่งเป็นวุฒิแล้วมันจะมีอีกประเภทนะครับก็คือเป็นภาคีพิเศษนะเป็นภาคีพิเศษมันจะมีด้วยกัน4ประเภทด้วยกันมี3ระดับ4ประเภท นะครับ สำหรับคนที่มาเพียวนะครับคือจบมา วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตเนี่ยเวลาเราจบมาปั๊บนะครับจบมาปั๊บเนี่ย เราไปทำงานนะครับประมาณ3ปีนะครับ3ปีนะครับเก็บผลงานนะครับผลงานมันจะมี1คำนวณและออกแบบนะครับ2งานควบคุมงาน นะครับ3พิจารณาตรวจสอบนะครับ4อำนวยการใช้5จำอะไรจำแล้ว5อะไรจำแล้วไม่ได้นะครับแต่หลักๆนะครับ ก็คืองานออกแบบคำนวณกับงานควบคุมงานเนี่ยไอ้สองงานเนี้ย มันจะใช้ในการเก็บผลงานได้ดีนะครับ ก็คือในแต่ละปีเนี่ยนะครับเราไปทำงานที่เราเรียกว่าวิศวกรรมควบคุมนะครับวิศวกรรมควบคุมคืองานที่วิศวกรเซ็นนะครับอย่างเช่นอาคารนะครับอาคารสูงเกิน3ชั้น นะครับถ้าภาคีเนี่ยก็คือเซ็นได้ไม่เกิน4ชั้น เราก็เก็บผลงานแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำงาน ที่มันเกิน4ชั้นนะครับเราต้องเซ็นร่วมกับสามัญวิศวกร แต่ถ้าเป็นอาคารสาธารณะแม้ว่า2ชั้นนะครับภาคีก็เซ็นไม่ได้เราก็ต้องทำงานร่วมกับวิศวกรเห็นไหมครับว่าเวลาเราทำงานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสภาก็เลยให้มี3ระดับนะครับก็คือว่าภาคีสามัญวุฒิเพราะงานส่วนใหญ่เนี่ยภาคีวิศวกรจะเซ็นไม่ค่อยได้นะครับถ้าเป็นงานออกแบบเนี่ยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะให้ทำงานร่วมกับสามัญวิศวกร ซึ่งตัวสามัญวิศวกรเนี่ยนะครับเราถือว่าเป็นวิศวกรมืออาชีพนะครับที่มีประสบการณ์อย่างน้อย5ปี นะครับแล้วถ้าเกิดในงานเอกชนเนี่ยเขาจะแบ่งงี้นะก็คือ junior ก็คือพวกที่เข้าไปใหม่ๆ นะครับระดับที่2คือ senior นะครับ senior ก็คือ วิศวกรที่ทำงานมีประสบการณ์มา5ปีนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเอกชนเนี่ยระดับเป็นหัวหน้าก็จะเป็นพวก project manager นะครับ project manager ถ้าระดับสูงขึ้นไปก็เป็น project director นะครับ project director หรือ PM ซึ่งระดับเงินเดือนก็ จะไล่กันไป ส่วนของข้าราชการก็เหมือนกันนะครับข้าราชการเนี่ยเข้าไปใหม่ๆเนี่ยถ้าเป็นวิศวกรก็คือวิศวกรโยธาปฏิบัติการก็คือมือใหม่ นะครับแล้วจะมีวิศวกร ทำงานไปเรื่อยๆนะครับมีประสบการณ์เรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นชำนาญการ พิเศษนะครับอย่างผมเนี่ยชำนาญการพิเศษเป็นวิศวกรมืออาชีพวิศวกรใหม่ๆเนี่ยก็จะต้องมีพี่เลี้ยงนะครับก็คือพวกสามัญวิศวกรนะครับไม่ว่าอยู่เอกชนหรือรัฐบาลเนี่ยนะครับพวกสามัญเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงนะครับ คอยช่วยนะครับคอยช่วยสอนนะครับคอยช่วยสอนน้องๆ พอเราทำงานไปอีก5ปีนะครับในระดับวุฒิวิศวกรเนี่ย งานวิศวกรควบคุมเนี่ย สามัญนะครับจะภาคีเนี่ยจะทำงานในที่เราเรียกว่าวางโครงการไม่ได้นะครับระดับสามัญเนี่ยทำได้ส่วนงานวุฒินะครับก็คืองานให้คำปรึกษานะหมายว่าวิศวกรที่ทำงานมานะครับ3 5ก็อย่างน้อย10ปีนะครับอย่างน้อย10ปีมีประสบการณ์นะครับเหมือนความรู้มี3ระดับเหมือนที่บอกนะครับระดับที่1คือความรู้ก็คือจบใหม่รู้แต่ไม่ได้ลงมือทำเข้าใจป่ะส่วนสามัญนี่คือทำมาเยอะแล้วไงครับทำมาสมมติว่าออกแบบก็ออกแบบ มาหลายหลังแล้วแบบนี้ก็จะมีความรู้ระดับที่เราเรียกว่าระดับสามัญระดับมืออาชีพนะมืออาชีพนะครับมีประสบการณ์มีมืออาชีพระดับวุฒิก็คือทำมาหลายปีจนเขาเรียกว่า มันอยู่ใน stage นะครับ stage ที่4เมื่อกี้เรารู้ stage ที่3คือเรารู้ว่าเราต้องเก่งอะไรใช่ป่ะ stage ที่4นะครับก็คือว่า เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรเลยเข้าใจป่ะมันอยู่ใน stage ของวุฒิวิศวกรเลยก็คือระดับสามัญวุฒิเนี่ยอย่างให้งานโปรเจกต์หนึ่งนะมานะครับอย่างเช่น โปรเจกต์งานออกแบบตึก4ชั้นแบบเนี้ยถ้าเป็นระดับภาคีเนี่ยโอ้ยกูไม่รู้ว่าเราต้องรู้อะไรดูว่าก็ต้องไปหาอีกใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับ stage ที่แบบว่า รู้ว่าจะต้องทำยังไงนึกภาพไหมก็คือเราสะสมผลงานจนถึงระดับจุดนี้แล้วไงก็คือว่ารู้ว่าจะต้องทำยังไงนะฮะ ก็คือถึงจุดแล้วไงเพราะว่าทำมานานก็จะว่าทำมาหลายหลังแล้วอะรู้ว่าต้องทำอะไรเลยนึกภาพออกไหมสามารถสั่งน้องได้เลยว่าเฮ้ย step ที่1เนี่ยทำแบบละสมมติว่ารู้ว่าต้องทำอะไรเลยมันจะมี4 step เลยก็จะว่า1ทำแบบร่าง นะครับทำแบบร่างคุยเจ้าของงานทำแบบร่างเสร็จทำแบบก่อสร้างทำแบบก่อสร้างก็สามารถจ่ายได้งานจ่ายได้เลยนะครับว่า ในแบบก่อสร้างหนึ่งเนี่ยจะต้องมี4หมวดนะครับหมวด architect หาหรือยังหมวดโครงสร้างนะครับหมวดเครื่องกล แล้วก็สามารถดีลกับผู้รับเหมาได้เลยนึกภาพออกไหมสามารถคำนวณ BOQ ได้แบบเนี้ยแล้วก็พอไปทำงานจริงๆก็เรื่องของบริหารสัญญานี่มองขาดนึกภาพออกไหมมองขาดเลยว่าเอ้ยต้องทำยังไง คือคนที่ถึงขั้นแบบว่ารู้ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าสุดยอดแล้วนะครับถ้าเป็นบริษัทเอกชนเนี่ยก็คือถึงขั้น PD แล้ว Project Director แล้วนึกภาพออกไหมฮะเป็น Project Director แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ราชการนี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วนึกภาพออกไหมถึงระดับขั้นผู้เชี่ยวชาญแล้วแล้วผอ.วงการบางคนเนี่ยก็คือมาปุ๊บเนี่ยรู้ step งานตั้งแต่ step ที่1ยันเป็น step สุดท้ายเลยนะฮะก็คือนะครับกว่าจะเป็นมืออาชีพนะครับก็คือเราต้องทำ3ระดับด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของความรู้นะครับ สะสมผลงานไปเรื่อยๆนะครับสั่งสมทักษะนะครับสั่งสมประสบการณ์นะครับ จาก stage ที่เราไม่รู้ว่าเราต้องรู้อะไรนะครับมาสู่ stage ที่เรารู้ว่าเราต้องรู้อะไร มา stage ที่3เราต้องรู้ว่าเราต้องเก่งอะไรและมา stage สุดท้ายนะครับก็คือว่าไอ้นี้เขาเรียกว่าถึงขั้นบรรลุแล้ว นะถึงขั้นบรรลุแล้วเราต้องรู้ว่าเราต้องทำยังไงนะ